สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยาย สุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็ขอรวมคลิปเด้อพี่น้องจ๋า ยายว่าจะไปอ่า เก็บ เก็บอ่า เห็ดเนาะ จะไปเก็บเห็ด ก็ พอดีเลี้ยวไปเห็นอ่าเขา ขี่ม้ากันก็เลย ถ่ายนะคะ ถ่ายคนขี่ม้า เพื่อเป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศคนขี่ม้าให้ดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า นั่นเห็นไหมคะ เป็นเป็นกลุ่มเลย เหมือนในหนังเลยเพื่อนๆ เหมือนในหนังเลยนะคะ ยายจอดรถแล้วละยายก็เลยถ่าย ไม่รู้วันนี้จะได้เห็ดเยอะเห็ดน้อยก็เลยถ่ายนะคะ ถ่ายคนขี่ม้าไปก่อน ชมวิวไปด้วยนะพี่น้องจ๋าชมวิวทิวทัศน์ไปด้วย ธรรมชาติจ้ะธรรมชาติสร้างมา คนขี่ม้าไปด้วย เออ จะได้รู้ว่าวิดีโอนี้มันเป็นยังไง <laughs> เออยายเนี่ยเห็นไม่ได้เลยนะ ก็อยากจะถ่ายเนาะเออ เห็นไกลๆอย่างเงี้ย เห็นไกลๆเขาก็ขับไปได้ไกลๆเลยเนาะ ก็ขับไปได้ไกลๆแล้ว อืม ยายก็ซูมสุดแล้วนั่นเนี่ย นั่นมิดลีเลย มิดลีเลย มิดลีเลยพี่น้องจ้า อืม ตอนนี้เราก็ตัดบรรยากาศมาดูอ่า วิวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป เก็บเห็ดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดูวิว อ่าลูปีน่านะคะ รอบๆ ก่อนยายจะไปเก็บเห็ดเด้อ ก่อนยายจะไปเก็บเห็ด ชมวิวชมวิววันนี้อากาศก็ ดีนะ แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเก่าแหละ เออ จะฝนจะตกไปถึงไหนก็ไม่รู้ อืม จะมาดูเห็ด เห็นเพื่อนเขาบอกว่ามีคนเก็บเห็ดได้แล้ว ยายก็เลยอยากจะมาดูเห็ดมั่ง อยากจะดูเห็ด เดี๋ยวจะเข้าป่าหาเห็ดกันเนาะ เพื่อนๆ ได้แค่ไหนก็เอา อืม ได้แค่ไหนก็เอา เห็นไหมคะ สวยบอ สวยบอพี่น้องจ๋า อืม เห็นไหมเดี๋ยวพอเราถ่ายอย่างนี้ก็นู้นเห็นไหม เห็นไหม ภูเขาอยู่ด้านนู้น วิวสวยงาม แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ พาชมธรรมชาติก่อนนะคะ อือฮึ เวลาเห็ด เห็ดก็อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวยายจะไป เก็บ เก็บที่เก่าแหละทุกปี เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งขาลาย เดี๋ยวค่อยไปนะคะ เดี๋ยวค่อยไป ยายคิดว่ายังคง มีไม่เยอะหรอก ยายก็เลยถ่ายรอบๆให้ดูก่อน ถ่ายรอบๆให้ดูก่อน แถวนี้นะมันมีทั้งเห็ดและก็อ่าบลูเบอร์รี่เนาะ ถ้าใครติดตามยาย อ่า เอฟ ซี เก่าๆก็คงจะเห็นเนาะ คงจะเห็นว่า ยายสุภามาแถวนี้ เก็บแถวนี้ บรรยากาศนะคะ หน้าร้อนประเทศไอซ์แลนด์ เห็นไหมคะ ตอนนี้ยายก็กำลังจะเดินเข้าป่าหาเห็ดแล้วจ้ะ เดินเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เพื่อนๆจ้ะ ดู ไม่แน่ใจว่าจะมีเห็ดไหมก็เลย เอาถุง เอาถุงมา เอาถุงมานะคะ เดี๋ยวยายก็จะกลับกล้องไปให้ดูนะเห็ดอะ เวลาถ่ายเห็ดน่ะมันต้อง อ่ากลับกล้องให้ดูเด้อ พี่น้องจ๋า ต้องกลับกล้องให้ดู เพราะยายเอ้ย จะหันกล้องมาทางนี้ไม่ได้หรอก เห็ดมันอยู่ต่ำๆ ไม่มีใครถ่ายให้เนาะ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวโดย YouTube ก็ได้ ทำคนเดียวนะคะ เดินสักพักหนึ่ง เดินสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเด้อเพื่อนๆจ้า ยังไม่ถึงป่า ได้แค่ผ่านป่าให้ดูเด้อว่าเออยายมาหาเห็ด ยายมาหาเห็ดอืม เห็นไหมคะเพื่อนๆอืม กลับกล้องให้ดูก่อน นี่โอ้ อือฮึมันจะเน่าแล้วบัดเนี่ย เดี๋ยวดูดอกนี้สิ ดูดอกนี้แล้วเป็นยังไง ออกตั้งแต่ตอนไหนนอกบัดเนี่ยนี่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 อันนี้โอเค อันนี้โอเคอือฮึ ดอกตุ้มตุ้มได้แล้วดอกหนึ่งเนี่ย <laughs> ปีนี้เริ่มแรกแล้ว ปีนี้เริ่มแรก เริ่มแรกได้เห็ด ได้เห็ด ยายเก็บแล้วยายก็ต้องขูดก่อนเด้อเพื่อนๆ ขูดดินออก ขูดดินออก ต้องขูดดินแล้วก็เอาไปเลย เพราะว่าถ้าใส่รวมกันแล้วยายล้างยาก อันนี้เห็ดผึ้งขาลายเด้อเพื่อนๆ เห็ดผึ้งขาลายออกแล้วเด้อ เห็ดผึ้งขาลายออกแล้ว เห็ดผึ้งขาลาย ดอกนี่นี่ได้อีกดอกหนึ่ง ต่อไปมันคงจะอ่าเน่าไม่ทันหรอกยายมาดู เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแหละวันเว้นวันหนึ่งแฮะ วันเว้นวันมาดูถ้าฝนตกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะฮะ เริ่มขึ้นได้กินแล้ว ได้สองดอกเลยเด้อพี่น้องจ้า สองดอกแล้ว สองดอกแล้วจ้า เดินไปเนี่ย ป่าน่ะมันไม่ได้รกทีนี่นี่เอาอีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆน่าจะไอ้นี่อยู่ ดอกนี้ตุมๆอยู่ ดอกตุมๆเดี๋ยวยายเอ่อจะวางกล้องดูเอแหวกดูอีก วางกล้องก่อน แหวกดูนะคะ แหวกดู นี่เห็นไหมเพื่อนๆขาวจั่วเลย ขาวจั่วเลย นี่อีกดอกหนึ่ง ตุมตุม ตูมตูม ได้กี่ดอกแล้วเนี่ยสามสี่ดอกแล้ว สามสี่ดอกแล้วทำไม่เน่ามันก็ได้เยอะอยู่เลย ออกตอนไหนเนี่ยฝนมันตกบ่อยไง ฝนมันตกบ่อยก็เลยเอ่อ มันก็ขึ้นมันขึ้นไปอยู่ไอเห็ดอันเนี้ย ปีนี้รีบเก็บ รีบเก็บก่อน รีบเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวก็จะได้ ไปนอกเมือง นี่ อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งนะครับเพื่อนๆจ๋า ในห้าดอกแล้วดอกไอ เห็ดอันเนี้ย เห็ดผึ้งขาลายดอกมันใหญ่ ได้แค่สิบดอกนี่ก็ต้มโอ้ย ได้แค่สิบดอกก็ต้ม นี่ เอาได้อีกดอกหนึ่งไม่มีใครแย่งยายเราก็ยายมาคนเดียว ป่านี้มันมี มีพวกฝรั่งเขาก็มาเก็บอยู่แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์เนาะ ฝรั่งยังไม่รู้หรอกว่าเห็ดขึ้นยายมาเก็บก่อนแล้วคือ ฝรั่งก็น่าจะเป็นพวก ฝรั่งโปแลนด์หรือประเทศอะไรหลายประเทศอยู่ อือฮึ นี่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 อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋า อีกดอกหนึ่ง ห้าหกเจ็ดดอกเลยเด้อบาทเนี่ย ห้าหกเจ็ดดอกแล้ว ไอ้ดอกตุมตุม ดอกตูมตูม นี่ อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งนะคะ ดอกหนึ่งต่อไปเดี๋ยวก็จะเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าอ่ายายได้เห็ดไอ้นี่ ไอ้เห็ดตูมๆเนาะตูมๆก็ยายมาเก็บบ่อย เดี๋ยวก็จะได้แต่เห็ดตูมๆเนี่ยเนี่ย เห็ดตูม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  เล็กๆอย่างเงี้ยเออ ต้มมันมันหวานดีนะเห็ดผึ้งขาลายเนี่ยอืม นี่อีกดอกหนึ่งโอ้หลายดอกเลยได้ยายก็ได้ ดอกตุมๆอย่างเงี้ย เห็ดผึ้ง ขาลาย ยายหาเนี่ยไม่เคยได้อยู่เป็นกลุ่มเลยเด้อพี่น้องจ๋าต้องเดินหาตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อย มันอยู่ใกล้ๆกันเลย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆจ้า เนี่ยได้แค่นี้แหละพอแล้วกลับบ้าน ได้แค่นี้นะคะเดี๋ยว ยายจะให้ดูนะว่าเอ่อ มาถึงบ้านเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เยอะขนาดไหนนี่ยายนี่ได้แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย